วินยืนมาแล้วมาแล้วครับ
ธรรมชาติมันเกิดจากอะไร เกิดจากน้ำใต้ท้องทะเลจากน้ำขึ้นมาบนฟ้าขึ้นมาครับ ผิดแล้วค่ะ ไม่มันถูกแล้ว
ถาม ถามเรื่อยๆโฟกัสเอาเลย
สึนามิเกิด ไม่ได้หมายถึงสึนามินะคะ มันเกิดจากธรรมชาติ มันเกิดขึ้นโดยใช้อะไรเป็นต้นค่ะ เป็นสึนามิใต้ท้องทะเลเกิด จากอะไรอะค่ะที่มัน เติบโตได้อะ ต้นไม้อะค่ะ อะไรที่มันยึดเกาะตรงดินแล้วก็มันก็ เป็น แล้วก็มันก็เป็นลำต้นนะคะ
เอาไงวะเสียตะเกียบ
มันคืออะไรคะ มันคือต้นไม้ครับ
อุ้ย
อะไรที่อยู่ใต้ท้องทะเล
ตอบให้ถูกครับ
วันนี้ค่ะยังตอบไม่ถูก
เอาเลยตอบให้ถูกนะครับ
อะไรที่เกิดใต้ท้อง รู้ยังคือน้ำมาจากมันพิษ
ไอ้นี่ก็อยู่อีกโลกหนึ่งไอ้นี่อยู่อีกโลกอยู่คนละโลก
ไม่ใช่ก็ถามยังไงที่มันเติบโตได้คืออะไรอยู่ใต้น้ำอ่ะสาหร่ายหรืออะไร เขาเรียกอะไรลูก
คุณยายออกมาค่ะ คุณยายออกมาค่ะ
ยายเก่งนะที่เรียกเนี่ย
คำตอบคืออะไรที่ขึ้นต้นด้วยรอเรือ
ฮะ
ที่จาก ต้นไม้อ่ะก่อนที่มันจะเป็นต้นอ่ะ
ล่า
เย
ถูกต้อง
้
ไปนั่งอะไรอ่ะไปนั่งอย่าง
ได้แล้ว
เออ
เอาน้ำเอาช้อนมาหมดเลย
เออแค่นี้ก็พอ
พอละ